เวลาบักเจมทำการไลฟ์สดทำการลงคลิปไปนะครับรู้สึกว่าจะมีคนดูบางส่วนนะครับที่แบบว่าพี่เจมครับขอรหัสหน่อยครับพี่ผมไม่มีผมโดนแฮกซึ่งพี่คิดว่าเดี๋ยวคลิปนี้พี่จะแบบว่ามาทำการแจกรหัสคนที่มาทำการขอกันนะครับทุกคนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารหัสที่แจกนี้เป็นรหัสที่ตึงมากนะครับผมรหัสนี้เวลหนึ่งนะครับทุกคน เอาละครับผมขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักสวยหล่อตามูตามิและก็วัยรุ่น Blox Fruits วัยรุ่นคีโมจิกันทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับบักเจมในช่อง Jamemy กันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำคลิปแกล้งไปทำการอาโพสแจกรหัสกันนะครับผมถ้าเกิดมีใครมาทำการคอมเมนต์ขอรหัสเดี๋ยวเราจะแบบว่าทำการสมัครรหัสใหม่รหัสเวลหนึ่งไปทำการแจกเขากันเลยนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้มันจะปั่นๆไหมหรือจะแบบว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมก่อนจะไปทำการรับชมคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้บักเจมกันด้วยนะครับผมจริงๆพี่ก็พูดตรงๆนะครับพี่ก็ไม่ค่อยได้มีรหัสเยอะนะครับทุกคนเห็นมีคนมาขอกันบ่อยมันก็แบบคือพี่ก็ไม่ได้มีเยอะนักพี่ก็จะมีรหัสพี่แล้วก็รหัสรองอีกสองรหัสนะครับซึ่งมันก็พี่เก็บเอาไว้นะครับทุกคนส่วนรหัสไก่ตรงไก่ตันพี่ก็แจกไปหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดพี่มี sub ที่เพิ่มขึ้นแล้วมีตังค์เดี๋ยวพี่จะมาทำการแจกรหัสแจกกุลุให้แล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอเคในเมื่อเราพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปทำการโพสต์แจกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยจ้าอืมกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ะงั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลยร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียนและแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะช้าก่อนถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูงและสวยคอมสเปคเทพๆบักเจมขอแนะนำซิ่นนี่เลยครับผม I have ซี พี ยู ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับมีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อนึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับจับแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดีบอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have ซี พี ยู สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่วเดี๋ยวคลิปนี้เราจะแบบว่าแจกสัก สองสาม รหัสละกันนะครับผมซึ่งในตอนนี้เราก็เข้าหน้ากลุ่มมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพี่นะครับทุกคนก็มีชื่อว่า Roblox ซื้อขายพูดคุยแลกเปลี่ยน by Jamemy นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มและอยากเข้าก็สามารถเข้ากลุ่มกันมาได้นะครับทุกคนแต่ว่าเข้ากลุ่มมาอย่าโกงอย่าเกรียนกันเด้อเดี๋ยวเรามาทำการโพสต์ขายกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยโพสต์แจกสิแจกรหัส Blox Fruits ฉลองเอ่อฉลองสามแสน sub ใครอยากได้เม้นเลยโอเค แจกรหัส Blox Fruits ฉลอง สามแสน sub นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะมีคนทำการอาแสดงความคิดเห็นหรือเปล่านะครับทุกคนในระหว่างนี้นะครับเราก็มาทำการเลื่อนดูกันดีกว่านะจริงๆตอนนี้พี่ก็ทำการเปิด test clan นะครับทุกคนถ้าใครอยาก test clan ก็อ่ามาอ่านรายละเอียดแล้วก็เข้ามาได้นะครับทุกคนมาลอง test ได้นะครับเอ้ามีคนทำการเอาอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเอ่ออีกอันนึงนะครับทุกคนไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวอันนี้คือมีคนกดไลค์แล้วแต่ว่ายังไม่มีคนเมนต์นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมีคนเมนต์กันก่อนดีกว่านะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะมีคนปั่นๆหรือเปล่าเออหนูค่ะโอ้คนนี้พี่รู้จักนะครับทุกคนคือคนนี้พี่รู้จักนะครับแล้วพี่ก็คิดว่าคนนี้ต้องแบบอืมต้องแบบอะไรอะว้าวนี่ไงทักมาหาพี่ซะแล้วทักมาหาพี่ซะแล้วโอ้ยมันมีแต่คนที่แบบรู้ผมเฮ้ยทุกคนแต่ว่าคนนี้ไม่รู้คนนี้ไม่รู้นะครับมาเดี๋ยวเราทักไปหาคนนี้กันดีกว่าเดี๋ยวขอทำการทักไปหาก่อนนะครับเดี๋ยวถามน้องขอไปก่อนซิว่าเออมีรหัสยังครับมีรหัสเออเอางี้ดีกว่าถามอย่างนี้ไปดีกว่าทำไมถึงอยากได้เออถึงอยากเออทำไมถึงอยากได้รหัสครับโอเคถามน้องเขาไปอย่างนี้ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็มีคนคอมเมนต์แบบเริ่มมีแล้วว่าผมครับพี่เจมโอ้โหผมครับติดตามอยู่ครับผมครับเริ่มมีคนแบบว่าเมนแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองคุยกันไปทีละคนนะครับถ้าไปคุยหลายคนเนี่ยมันจะแบบว่าเดี๋ยวมันจะแบบแชทแบบต่างคนต่างพิมพ์มาเดี๋ยวมันจะมึนคุยทีละคนดีกว่าเดี๋ยวรอเขาตอบกันละกันนะครับทุกคนทำไมถึงอยากได้รหัสครับนี่ตอบดีเดี๋ยวให้เลยนะครับผมถึงแม้ตอบดีหรือไม่ดีพี่ก็ให้นะครับเป็นรหัสเวลหนึ่งเด้อซึ่งในตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำการสมัครรหัสเราแล้วกันนะครับทุกคนมาทำการสมัครรหัสเราดีกว่าจะขอตั้งวันที่มั่วๆไปเลยละกันแล้วก็ตั้งชื่อว่าเอาเป็นเออเอาเป็นเอาเป็นเซนเซละกันเซนเซ แล้วก็เอาเป็นเซนเซอีละกันมาเซนเซอีแล้วก็รหัสก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็เป็น R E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  โอเคทำการเหมือนจะมีคนตั้ง username อันนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวทำการแบบว่าเออเอาเป็นเลขเป็นสอง สองไปละกันนี่ มาเรียบร้อยแล้วก็ทำการอ่ะกดเออเดี๋ยวขอบันทึกมาก่อนก็ได้มาแต่ขอบันทึกเออเอาเรียบร้อยสร้างมาแล้วสวยพี่สวยแล้วเราก็ทำการเขาบอกว่าอะไรอ่ะอยากจะเอาไปฟาร์มต่อเรื่อยๆครับอยากสะสมรหัสโอเคได้เลยโอเคได้ได้เลยครับเข้าแล้วบอกด้วยนี่เข้าแล้วบอกด้วยเดี๋ยวพี่ขอเข้ารหัสเพื่อความเนียนก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเข้าไปก่อนเข้าแล้วบอกด้วยนะโอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนแรกนี้จะมีปฏิกิริยาไงนะครับทุกคนจริงๆก็มีคนคอมเมนต์มาขอแบบมีคนคอมเมนต์มามาอยากได้เยอะมากกันจริงๆนะเวลาแจกรหัสนี้มีคนอยากได้เต็มเลยนี่เข้ามาแล้วเวลหนึ่งด้วยโอเคแล้วเราก็ทำการออกกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขอส่งรหัสให้คนนี้ไปก่อนเลยโอเครหัสก็เออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็เออเอาไม่ใช่อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็อีอีป่ะใช่ป่ะวะแล้วก็น่าจะอีนะครับทุกคนทำการส่งไปเลยนะครับจริงๆสมัครรหัสเองลืมเองจะบ้าตายโอเคลองเข้าดูครับลองเข้าดูครับ เดี๋ยวดูซิว่าคนแรกจะแบบเออยังไงนะครับทุกคนลองเข้าดูครับหวังว่าจะไม่ด่าพี่ใช่ไหม <laughs> จะไม่ด่าแล้วใช่ไหมนี่รหัสชื่อว่าเซนเซอีสองสองนะรหัสก็เป็นรหัส <laughs> เป็นรหัสเป็นรหัสเบคอนมาเลยเดี๋ยวขอแบบเปลี่ยนโฉมดีไหมเนี่ยจริงๆก็เดี๋ยวเราขอก่อนแล้วกันนะครับทุกคน <laughs> พี่คิดว่าน้องเขาอาจจะแบบว่ากำลังใช้เวลาในการเข้ารหัสนะครับทุกคนจะทำการแบบว่าไปเอาคนต่อไปกันเลยดีกว่าคนนี้บอกว่าผมครับพี่สมาชิกใหม่โอเคได้เลยเดี๋ยวขอมันมันส่งข้อความไปหาไม่ได้อ่ะงั้นเป็นคนนี้แล้วกันส่งข้อความได้ไหมได้ด้วยโอเคดีครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนทำไมถึงอยากได้รหัสครับนี่ทำการถามเขาไปนะครับคนแบบผมมีแล้วขอดินแทนเอาเอาไปทำไมเอ้ยเข้าแล้ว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 ได้แล้วครับขอบคุณครับ <laughs> ได้แล้วครับขอบคุณครับลองเข้าดูครับฝากเออฝากสารฝากล่าต่อด้วยนะ <laughs> ฝากล่าต่อด้วยนะโอเค อ๋อส่วนน้องคนนี้ก็จะบอกว่าไม่มีรหัสเล่นกับเพื่อนโอเคครับผมมีกันครับผมด้วย <laughs> โอเคโอเคสงสัยเขาจะยังไม่รู้ตัวนะครับทุกคนซึ่งก็เอ่ออยากจะให้เขาลองเข้ารหัสดูอะลองเข้าดูครับลองเข้าดูครับลองเข้าดูครับเฮ้ยงั้นก็ปล่อยเขาไปแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวรอเขาแบบเอ่อปล่อยเขาไปแล้วกันเขาไม่รู้ก็นี่แหละเนียนๆดีเขาบอกว่าไม่มีรหัสเล่นกับเพื่อนอ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการสมัครรหัสที่สองกันเลยดีกว่านะครับทุกคนอุ้ยแจ๋ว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 เดี๋ยวขอสมัครรหัสที่สองกันเลยนะครับรหัสที่สองนี้ก็เอาเป็นชื่อว่าเอ่อ love love เอ่อ love เอฟ ซี แล้วกัน love เอฟ ซี แล้วก็สองสามสองสามนะแล้วขอคัดลอกไว้ก่อนนะครับทุกคนกันลืมแล้วก็ใส่รหัสเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็อีอีเหมือนเดิมนะครับทุกคนโอเคทำการเอ้ยมันต้องกดสมัครก่อนเรามากดล็อกอินเฉยเลยอะรหัสก็ love เอฟ ซี สองสามสองสามโอเคเฮ้ยทุกคนเขาส่งรูปมาแล้ว อ่าสู้ๆนะเยี่ยมครับสู้ๆสู้ๆนะครับ <laughs> รักนะครับนี่ไปเลยโอเคแกล้งเล่นเฉยๆแกล้งเล่นเฉยๆบอกเขาไปอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องบอกแกล้งเล่นหรอกปะเดี๋ยวเราขอมาใช้เวลาในการสร้างรหัสที่สองให้กับพ่อหนุ่มคนนี้กันดีกว่าเอ้ยมันเป็นอันนี้เอ่อผมลองใส่รหัสมั่วโอเคแล้วก็อีอีแล้วก็ใส่เป็นเพศชายโอเคทำการกดสร้างรหัสเลยเดี๋ยวขอทำการคัดลอกมาก่อนโอเคแล้วก็ทำการอ่ารอก่อนนะครับทุกคนรอมันอันนี้ก่อนโอเคเข้ามาแล้วสวยแล้วขอเข้าแบบ Blox Fruits มาก่อนเลยชื่อรหัสว่า Love เอฟ ซี นะครับทุกคนแล้วก็เข้าไปครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราขอทำการส่งรหัสให้พ่อหนุ่มคนนี้ก่อนนะครับแล้วก็ส่งเป็น username พร้อมกับรหัสนะครับเอาไปลองเข้าดูครับเข้าเกมและบอกด้วย นี่ ลองดูลองดูในระหว่างนี้ก็แบบโอ้โหมีคนมาขอมีคนมาแบบมีคนมาแบบมาเม้นเต็มเลยอะมาเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งคนละกันนะครับอีกสักหนึ่งคนเอาเป็นใครดีอุ้ยขอครับผมเล่นมังกรอะไรมากๆอย่างลากข้างหัวแค่เล่นไม่เก่งครับถ้าอะไรอะถ้าพี่ให้ผมสักไอดีจะดีใจมากๆครับ เอฟ ที จิมมี่หลอดไปจริงหรอโอเคได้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 เลยได้เลยอ่าดีครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนทำไมถึงอยากได้รหัสครับนี่เดี๋ยวขอถามดูซิว่าทำไมถึงอยากได้รหัสนะเดี๋ยวเราบอกคนนี้ไปดีกว่าว่าอ่าทำคลิปแกล้งเล่นนะไม่ซีเนาะกันไว้ก่อนนะครับทุกคนเผื่อเขาจะแบบว่าซีเรียสแต่ก็คงจะไม่ซีหรอกมั้งเห็นแบบว่าทำแบบมีการขำมาเลยอะขำมาด้วยนะครับโอเครอน้องคนนี้เข้านะครับคนนี้ก็ยังไม่ตอบพี่นะครับทุกคนถ้าคนนี้เกิดยังไม่ตอบเราอาจจะแบบไปที่คนใหม่นะผมครับคุณครับเดี๋ยวจะขอลองทักไปหาคนนี้สิดีครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนทำไมถึงอยากได้รหัสครับอืมเราขอตอบไปก่อนละกันนะครับทุกคนชืบชืบไม่รู้เหมือนกันว่าจะตอบนานหรือตอบช้านะครับครับได้ออกคลิปแล้วในที่สุดโอเคแต่ขอทำการส่งเออส่งเป็น เย้ เพื่ออะไรก่อนสองคนนี้มีใครตอบเลยอะแบบเขาหายไปเลยนะครับทุกคนหายไปเลยไม่เคยหวนคืนมาหายไปนานกับการเวลาเดี๋ยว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 ส่วนคนนี้ก็คือแบบว่าหายไปเหมือนกันนะเข้ารหัสแล้วหรือยังก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าหายไปซะแล้วหายไปซะแล้วกลับมาก่อนซึบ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 มีคนเม้นเพิ่มไหมเอ่ยขอดูซิอยากได้ครับพี่เจมอยากได้เหรอโอเคเดี๋ยวขอตัดสิทธิ์สองคนนี้ไปนะครับเดี๋ยวขอทำการอ่าขอทำการลบแชทไปแล้วกันนะเนื่องจากว่าไม่ตอบนะครับผมเดี๋ยวขอลบแชทไปก่อนโอเคแล้วก็โอ๊ยคนนี้ก็ทักหาไม่ได้อะคนนี้แบบทักหาไม่ได้ผมครับผมครับบิ๊กบีวัตซับอะส่งข้อความไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนทำการแบบคัดลอกอย่างนี้ไปเลยแล้วกันดีครับทำไมถึงอยากได้รหัสครับนี่ถามเหมือนเดิมเลยชื่อเฟซว่างงใครงงพี่อะงงเอาตรงๆนะเออผมไม่มีเล่นเลยพี่โอเคเขาเพิ่งจะมาตอบนะครับทุกคนโอเคซึ่งก็ถือว่าอนุโลมให้ละกันนะครับมาเองไม่มีเล่นใช่ไหมโอเคพี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจอยากได้ใช่ไหมวันๆไปลากข้างหัวเสียเอาเสียเอาผมอยากได้รหัสผลที่เล่นง่ายๆไปอ่ะพี่ได้เลยงั้นเอารหัสนี้ไปละกันนะรหัสนี้ไม่มีผล <laughs> ไม่มีผลแปลว่าไม่ต้องใช้ผลใช่ไหมเดี๋ยวขอทำการใส่ยุก่อนแล้วก็ทำการเอออีอีไปละกันอีอีสองสามสองสามโอเคแล้วก็แซเอไปละกันส่วนรหัสก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็อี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 โอเคทำการใส่เพศชายโอเคเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องบันทึกนะเดี๋ยวหมุนติ้วติ้วติ้วก่อนรอสักครู่ใช่ครับพี่ผมอยากได้มากๆครับแค่พี่ทักมาผมดีใจตายแล้วเนี่ยตกใจโอ้อ๋ออ๋อครับอ๋อครับเข้าเกมและบอกนะโอเคเข้าเกมแล้วบอกนะเดี๋ยวพี่ขอทำการส่งรหัสให้พ่อหนุ่มคนนี้ไปเลยละกันเดี๋ยวขอเข้ารหัสมาก่อนเพื่อความเนียนโอเคเราเข้ารหัสแล้วก็ทำการส่งรหัสไปเลยนี่ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้คือไม่ตอบเลยอะบิดปะเนี่ยคือจริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าหายไปเลยอะได้สักรหัสคงดีใจพี่ได้ไม่เอ่อพี่ได้ไม่ได้ เอฟ ซี เหมือนเดิมครับอ๋อขอบคุณครับผมเอาไปให้ลูกพี่ลูกน้องครับโอ้โห คือเพิ่งจะทักมาประเด็นเดี๋ยวขอ ขอเอาคนนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเออส่งรหัสไปแล้วโอเค แล้วคือเบคอนฮึบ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 นี่โคตรจะเฟี้ยวพี่ให้ผมจริงดีขอบใจมากๆครับขอบคุณครับครับผมครับผมเข้าเกมแล้วบอกด้วย บอกด้วยนะนี่เข้าเกมแล้วบอกด้วยนะโอเคซึ่งพี่คิดว่าพี่ทำการแจกไปสามรหัสแล้วนะครับเดี๋ยวมาทำการลบโพสต์เลยแล้วกันนะครับทุกคนเนื่องจากว่าอันนี้ผมไม่ได้ไม่เป็นไรครับพี่เจมส์ใจเกเรครับผมเดี๋ยวบอกเขาไปว่ารหัสเอ่อรหัสหมดแล้วรหัสอ่าหมดแล้วขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะอ่ะเดี๋ยวขอโทษไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวรอน้องคนนี้เข้าเกมก่อนนะครับแล้วก็รอเขาไปก่อนแล้วกันนะครับระหว่างที่รอก็ในกลุ่มพี่นะครับทุกคนถ้าใครอยากจะแบบว่ามาซื้อขายหรืออยากจะแบบว่ามาหาของของแคนก็เข้ากลุ่มมาได้นะครับแต่ว่าในเรื่องซื้อขายเนี่ยก็ต้องระวังนะครับทุกคนเพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับทุกกลุ่มแหละมันก็มีการโกงกันเนาะยังไงก็ลองเช็คเครดิตลองเช็คหน้าโปรไฟล์แล้วก็ลองเช็คแบบอ่าเครดิตนะครับทุกคนจริงๆเครดิตบางทีเครดิตเยอะมันก็แบบโกงกันได้นะครับหุ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮ้ยเข้ามาแล้วสวยสวยเข้าเกมเลยรหัสนี้ของเยอะรหัสนี้ของเยอะไป ลองไปดูนะจ๊ะไอ้หนุ่มเขาบอกว่าอะไรเข้าได้พี่ขอบใจพี่มากๆโอเคโอเคพี่ก็ดีใจ โอเคครับเห็นเองมีความสุขพี่ก็ดีใจด้วยผมไม่นึกว่าจะได้ไม่เป็นไรนะไอ้หนุ่มพี่เข้าใจเนาะคนเรามันก็แบบพอได้ของมาฟรีๆมันก็ต้องดีใจแหละเนาะโอเคเดี๋ยวรอน้องเขาเข้ารหัสก่อนนะครับทุกคนรอไปคลิปนี้ก็ชิลๆไปนะครับทุกคนชิลมากโอ้ easy farm อะไรเนี่ย easy farm เพจดีๆที่วันๆลงแต่เฮ้ยไม่เอาหุ้ยคิวเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้หน่อยนะคิวเหลือไปแล้วเดี๋ยวมันจะติดเหลืองเอาก่อนช่องเราเขาบอกว่าอะไรนี่กำลังพิมพ์กำลังพิมพ์แค่พี่ทักมาก็มีความสุขแล้วครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคโอเคเดี๋ยวเราขอตอบก่อนนะครับทุกคนพิมพ์อะไรมาเอ่ยเดี๋ยวขอดูซิพิมพ์อะไรมานะ TikTok พี่เจมส์ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฝากไป ล่าด้วย ฝากไปล่าด้วยท้อเลย โอ้โอโอนะโอโอไปแล้วกันโอโอนะ <laughs> ไปละจ้า โหตาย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 ไปละจ้าจึ๊บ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 ไปละจริงๆสุดยอดไอ Jamemy มันแบบมันสุดยอดนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครชอบใจฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้บัก Jamemy กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ทำปั่นๆเด้อหวังว่าเขาจะไม่ซีเรียสแล้วก็หวังว่าคนดูจะแบบว่าไม่ดามงดราม่ากันนะครับผมปั่นๆขำๆนะครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์ให้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดคลิปหน้าอยากจะทำอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บเมื่อ